129,000 บาทพอไปพี่มา กับเจ้า Nissan Almera E Sport Tech ตัวนี้เป็น E Sport Tech นะพี่นะมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมๆโรงงานสวยๆนะพี่นะ นี่ครับสีสันสวย สีเต็มเดิมบางทั้งคันพี่ เป็นไงเดี๋ยวดูภายในกันดีกว่า ราคานี้เลยจัดไฟแนนซ์ก็ 15.9 นะพี่นะปี17นะพี่ นี่ ภายในสวยๆครับ สวยๆเลย นี่ภายในสวยๆเดี๋ยวไปดูท้ายกับห้องเครื่องเนาะ สตาร์ทรถเลยดีกว่า นี่พี่ดูเลขไมล์แสน เลขไมล์อะไรเลขไมล์140,000เองไหมพี่เห็นไหม มีท่อมาใบหนึ่งแอร์เย็นเจี๊ยบเลยพี่คอนโซลสวยนะสวยๆเลยนี่ เบาะก็สวยๆดำๆนะไม่ได้ล้าง ดูห้องเครื่องกันพี่ ไฟหน้ากระจังสวยๆเลย นี่ครับเครื่องเดินเรียบๆแบบนี้นะพี่นะ นี่เดิมๆนี้เลยห้องเครื่อง คานหน้าเดิมๆเห็นไหมสีเดิมโรงงาน เพจเดิมๆนะพี่ คือใช้งานคุ้มแน่นอนครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ สี ก็แทบไม่ต้องมีไม่มีเก็บอ่ะพี่ เนาะแทบไม่มีเก็บสีละสีสวยเลย จะเก็บก็ น่าจะ ไม่รู้ดิ ก็สวยแล้วอ่ะพี่ก็ใช้งานได้เลยแต่จัดไฟแนนซ์ผมก็เก็บละเอียดกว่านี้เนาะฟิล์มต้องเก็บ ฟิล์ม ไปดูท้ายกัน นี่เห็นไหมท้าย น็อตไม่ถอดนะพี่นะ ท้ายสวยๆเลย อ่างสวยๆเดิมๆเลยพี่ดู เห็นไหม อ่างเดิมๆสวยๆเลย ไม่มีสนิมเลย นี่เปลี่ยนท่อมาลูกนึงแต่ว่าเสียงนี่เงียบเลยนะ ในนี้ถ้าไม่ได้ยินเลย สวยๆเลยพี่ เบาะหลังสวยมาก นี่รถสตาร์ทอยู่นะพี่ไม่ได้ยินเสียงเลยเงียบมาก ผู้หญิงใช้แล้วเนี่ยเป็นคิตตี้อยู่เลย สวยมาก ก็มีร่องรอยตามการใช้งานนิดหน่อย ภายในนะ ภายในก็มีร่องรอยเนาะ ตามการใช้งานผมก็เปิดไว้ที่ 129,000 บาทพอไปพี่ สภาพนี้เลย 129,000 บาท สวยๆเลยครับ ก็พี่ๆสนใจก็ 098-498-2025 ฝนตกแล้วไปดีฝ่า ฝนตกหนักด้วย เดี๋ยวผมไปแล้ว ถ้าพี่ๆสนใจก็ โทรมาได้เลยนะ เออตัวนี้ภายในก็ มีเขาเรียกอะไรนะ start stop อะไรนะ เออ ขับดีครับพี่รถขับดีไป สวยฝนตก เพิ่งล้างมาด้วยรถ โอเค ไปก่อนดีกว่า พี่สนใจก็โทรมาได้เลยเนาะ ราคานี้เลยแสนกว่าบาทปี 16.17 ตัว e Sport Tech พวงมาลัย ไม่เป็น สีขาวแล้วสวย ภายในก็โอเคใช้ได้ โอเค ฝนตก ไปก่อนนะพี่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ